สวคืออะไร มีบทบาทสำคัญอย่างไร ต่อการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ขอเชิญร่วมค้นหาคำตอบ เตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งสวในปีนี้
และความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนที่จะเริ่มในปี 2558
งานวันเด็กแห่งชาติ เสาร์ที่ 11 มกราคมนี้ 8:30 น.เป็นต้นไป
ที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา หน้าอาคารรัฐสภา 2 ถนนอู่ทองใน และอาคารสุขประพฤติ ถนนประชาชื่น
ร่วมสนุกกับศิลปินดารา ซุ้มกิจกรรม และลุ้นรับของรางวัลมากมายนะครับ
วันเด็กปีนี้มาเที่ยวที่วุฒิสภากันนะครับ เย้!